ตอนมันมีตังค์พี่อยู่ร้อยหนึ่งอะ
เข้าไปดิ ไหนตัง
ไม่มี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงมาหรือยังคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพูดเรื่องครีมกันแดด กันก่อนเลย ขอเวลาแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายด้วยนะคะ
กันก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว
ขอเวลา
สองคน วันนี้มีของมาแจกนะคะ แต่ว่า เอ่อ ใครที่ดูอยู่ให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้ไอดูรู้ด้วยว่า เรายังอยู่ด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้นะคะ ไอจะพามาดูกันแดดที่ร้านของ Itanic ที่เรามีกันอยู่ที่ร้านทั้งหมด ห้า ตัว ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ทั้งหมด ห้า ตัว ฉะนั้น กันแดดเอางี้ดีกว่า กันแดดสำคัญยังไง ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เม้นให้ด้วยนะคะ มีของมาแจก มีของมาแจกแต่ยังไม่บอกว่าอะไร แล้วทุกครั้งก็จะได้ อืม ทุกครั้งก็จะมีคนได้รางวัลนะคะ ก็มา มาเล่นเกมกัน เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วก็ แสดงความคิดเห็นนิดนึง แสดงความคิดเห็นนิดนึงนะคะ รอคนมาแป๊บนึง ใครเข้ามาแล้วแสดงความคิดเห็นนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ทักทายมาด้วย เราจะได้มาเอ่อรู้จักกันนะคะ วันนี้นะคะ ใคร เคยมาร้าน Itanic บ้าง ว่าอยู่ตรงไหน แนะนำร้านก่อนนะคะ ร้านอยู่ก่อนถึงวงเวียนรถไฟกุยบุรี อยู่ตรงข้ามร้านเสริมสวยกนกวรรณ ตรงข้ามร้านขายอาหารสัตว์นะคะ ก็แวะมากันได้ ใครอยากจะมาครั้งแรกแล้วไม่อยากเสียเที่ยวนะคะ ให้ทักเพจหรือว่าโทรมา จองคิวกันก่อนนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะว่ากำลังดูอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ไอรู้ว่ามีคนเข้ามานะ แล้วกำลังดูไว้อยู่นะ แล้วเราจะแจกของกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชินเจอกันทุกรอบ สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้จะมาแนะนำเรื่องครีมกันแดดนะคะ จริงๆแล้วครีมกันแดดของ Itanic อ่ะมีเยอะ มีเยอะ มากกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้ไว้ที่ลงไว้ที่ร้านนะคะ ก็คือห้าตัวนี้ นี่ห้าตัวนี้ แล้วก็คนก็จะสงสัยฉันใช้ตัวไหนดี แล้วบางคนเอาไปแบบอย่างกันแดดหกแปดเนี่ย ก็คือเอาไปแล้วแบบว่าหุยนานมากเลยอะกว่าจะหมดอะไรเงี้ย จริงๆนะ ใช้ได้เป็นปี ใช้ได้เป็นปี นี่เมื่อเช้ามีน้องมาซื้อ ใช้กันสามคน ใช้มาหกเดือน แต่ใช้สามคนนะ อืม ไอ้ว่าน่าจะเกือบหกเดือนนะ เพราะว่าเพิ่งเปิดร้านมาประมาณหกเดือนน้องเขามาแรกๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเพิ่งเข้ามา อ่ะ วันนี้จะพูดเรื่องกันแดดนะ จะพูดเรื่องกันแดด ใครที่มองข้ามเรื่องครีมกันแดดต้องฟังก่อนเลยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำห้าตัว ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์เพื่อที่จะได้มีชื่อของคุณในการร่วมลุ้นรางวัลในวันนี้นะคะ มีของมาแจกเหมือนกัน เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชิน อ่ะ ขอ ตัวแรกเลยดีกว่า ตัวแรกเลย ตัวนี้นะคะเป็น Acne Sun Care Acne Sun Care คืออะไร ใครเข้ามาดูแล้วตอบได้ไหมคะว่า Acne Sun Care คืออะไร อืม กันแดดนะคะ กันแดดทุกตัวที่มีอยู่เนี่ย ทุกตัวที่มีอยู่ดี หมดทุกตัวดีมากๆ ใครก็ตามที่ใช้ครีมบำรุง ครีมบำรุงอย่างดี โอ้โห เป็น ห้าหก ตัวจะเป็นตัว แต่ไม่ได้ใช้กันแดดเลย ไม่มีความหมายนะคะ ใครจะบอกว่าเอากลับมาเลย เอากันแดดไป เอากันแดดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกันแดดเป็นตัวที่สำคัญ ถ้าเกิดคุณบำรุงแต่คุณไม่ปกป้องผิวคุณเลย นั่นหมายความว่าคุณบำรุงไปไงก็ศูนย์ ไม่เกิดผลอะไรนะ เอาวันนี้จะมาแนะนำทีละตัว อันนี้เป็นกันแดดสำหรับคนเป็นสิว คนน้องๆที่เป็นสิวหนักๆนะคะ หรือใครที่เป็นสิวหนักๆ ไอจะให้ตัวนี้ไป เพราะว่าตัวนี้เนี่ย oil free ค่ะ ก็คือไม่มีน้ำมัน แล้วก็ free paraben ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มี พี จี นะคะ ซึ่งเหมาะกับคนที่เป็นสิวมาก แต่ข้อเสียของเขาก็คือเกลี่ยยากนิดนึง แต่เป็นข้อดีซะส่วนใหญ่ คือปกป้องผิวเรานะคะ ไม่ให้ผิวเราถูกทำร้าย คนที่เป็นสิวเนี่ย ผิวอ่อนแออยู่แล้ว ต้องใช้กันแดด และช่วยในเรื่องของรอยสิวให้ไม่ถูกแบบไม่ไม่ดำขึ้นน่ะ ว่างั้น ซึ่งใช้ได้นานมาก หลอดนี้ใช้ได้นานมากนะคะ ใครซื้อไปคือแบบใช้ได้นานเลย แล้วมันเป็นของดี ดีมากๆ ใครที่เป็นสิวใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ กันแดด ใครไม่ใช้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าติ๋ม คิดถึง คิดถึงป้าติ๋มมากเลย จริงๆอ่ะมีของแจกแต่ของพวกเนี้ยป้าติ๋มได้ไปแล้วเลยเดี๋ยวไอจะคิดก่อนว่าจะแจกอะไรป้าติ๋มดีนะนะคะอ่าอันนี้ตัวนี้คนที่เป็นสิวนะคะ ใช้ได้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่อย่าแต่อย่าตกใจนะคะ เพราะใช้นานมาก ใช้นานมาก ไอ้ว่าอันเนี้ย เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย ขอดู อืม สามสิบกรัม ไอ้ว่าเกิน สี่ห้าเดือนอะเกินสี่ห้าเดือน เพราะใช้นิดเดียวแล้วก็แตะๆให้ทั่วหน้าแล้วก็เกลี่ยนะคะ อันเนี้ยคนที่เป็นสิวอะจัดนะคะ ต้องจัด คือใช้ครีมเท่าไหร่แต่ไม่ใช้กันแดด ไม่มีความหมาย ต่อมานะคะ กันแดดที่อยากจะนำเสนออีกอันนึงที่เป็นตัวที่ดีมาก แล้วก็คือผู้ชายอ่ะชอบใช้ เพราะว่ามันเป็นลักษณะเป็นน้ำมากกว่าครีม แต่ไม่ใช่น้ำเหลวเปลวนะ แต่ก็คือเป็นน้ำมากกว่าครีม แล้วก็กันแดด เอส พี เอฟ เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มาความหมายคือนี่ค่ะ ตัวนี้ แต่ทุกคนจะบอกว่า เอ๊ะ กล่องทำไมมันเขียน ห้าสิบ นะคะ หลักการของ อย.ของประเทศเราก็คือว่าเคลมได้แค่ ห้าสิบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ แต่ในห้องแลบของเรานะคะ ห้องแลบก็คือได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งตัวนี้เป็นกันแดดที่เป็นการสะท้อนออก ความหมายของการสะท้อนออกก็คือ เมื่อมีแดดมีแสงเข้ามา เขาจะเอาความร้อนเนี่ยสะท้อนออกนะคะ เป็นกันแดดประเภท physical physical ก็คือการสะท้อนออกนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยดีมาก ไอใช้แล้วดีมาก แล้วก็แฟนไอใช้ก็ดีมาก คือใช้แล้วไปออกแดดเนี่ยรู้สึกว่าหน้าไม่แสบ ใครที่ทำงานกลางแดดนะคะ ไอก็จะให้ตัวนี้ไป ตัวนี้ไปเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วคุณรู้ไหมว่า หนึ่ง เอส พี เอฟ ที่เขาบอกว่า ห้าสิบ เอส พี เอฟ สามสิบ เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เอส พี เอฟ หมายความว่าอะไรนะคะ เอส พี เอฟ ก็คือเป็นเป็นตัวที่บอกบ่งบอกว่ามันจะปกป้องยาวนานได้เท่าไหร่นะคะหนึ่ง เอส พี เอฟ เท่ากับ สิบห้า นาที หนึ่ง เอส พี เอฟ เท่ากับ สิบห้า นาทีนะคะ จะเอาอันนี้มาคูณ อันเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เอส พี เอฟ เท่ากับกี่นาที หนึ่งสองหนึ่ง คูณ สิบห้า เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นาที หาร หกสิบ สิ โอ้โห ทาครั้งเดียวทั้งวันนะคะ สามสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งอันเนี้ยคือเป็นกันแดดที่คุ้มมากนะคะ คุ้มมาก แล้วก็ดีมาก เป็นกันแดดของ Itanic ที่ใช้ได้นาน กันแดดของ Itanic ทุกตัวใช้ได้นานมากนะคะ ตัวเนี้ยเป็นเนื้อเหลวกว่าครีม แต่ก็ไม่ใช่เป็นน้ำๆนะ ใครมาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ วันนี้มีของแจกนะคะ มีของแจก ฟังเรื่องกันแดดกันไปก่อน กันแดดทุกคนจะเข้าใจว่าแดด ฉันออกไปหาแดด ฉันไม่ออกจากบ้าน ฉันไม่ใช้กันแดด เพราะว่าแดดกันแต่แดด ผิด ผิดนะคะ บ้านคุณเปิดไฟ บ้านคุณดูมือถือ เอ่อ ใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรืออะไรที่เป็นแสงนะคะ นั่นคือตัวที่ทำร้ายผิว กันแดดไม่ได้กันแค่แดดอย่างเดียว มันคือกันแสงต่างๆด้วยนะคะ ไฟจากบ้าน ไฟจากมือถือมี ยู วี ฉะนั้นต้องใช้กันแดด คนบางคนนะคะ ไม่ได้ออกจากบ้านเลยแต่เป็นฝ้า เพราะว่าเขาใช้โทรศัพท์นะคะ ใช้โทรศัพท์แล้วก็แบบใช้ทั้งวันไม่ได้ใช้กันแดดเนี่ย ก็เป็นฝ้า ฉะนั้นคุณจะบำรุงเท่าไหร่แต่คุณไม่ใช้กันแดด ไม่มีความหมายนะคะ เท่ากับศูนย์ ไอซ์จะพยายามให้ลูกค้าใช้กันแดดทุกคนนะคะ ค่ะ ต่อมา เป็นกันแดดตัวสีขาว อันนี้จะเป็นเนื้อครีมและจะแนะนำสองตัวพร้อมกันเลย ใครที่มาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวจะมีรางวัลไปแจกนะคะ อ่ะ ผ่านไปสองตัวแล้ว แล้วตัวมันคล้ายๆกันนะ กล่องคล้ายๆกัน สีส้มขาว ตัวนี้จะเป็นกันแดด Amazing เราจะเรียกกันง่ายๆว่า Amazing ตัวนี้เป็นกันแดดสิว สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ คราวที่แล้วพี่ทิพย์ลืม Mask Milky ที่ได้รางวัลไปนะคะ ที่ว่ามาเอารางวัลหนึ่งแถมหนึ่งไปลืม Mask Milky เดี๋ยวคราวหน้ามาเตือนไอด้วยนะคะ บางทีไอก็ลืมขอโทษทีนะคะ Mask Milky มีประโยชน์มากทาก่อนนอนนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ดีมากสำหรับพี่ทิพย์นะคะ โอเค ต่อมานะคะ อันนี้กันแดดสองตัว กันแดดสองตัวที่ไอแนะนำไปนะคะ กันแดดที่มี เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คือ หนึ่ง เอส พี เอฟ เท่ากับ สิบห้า นาทีนะคะ ก็คูณไปเลย แต่ว่าหน้ากล่องเคลมได้แค่ ห้าสิบ เพราะว่าเป็นของเป็นกฎหมายนะคะ ของ อย. เราก็ทำตามให้มันถูกต้อง แต่ว่าในห้องแลบที่เราทดลองอ่ะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อมา แต่ตัวนี้ดีนะ คืออยากให้ทุกคนลองมากเลย มันดีมากเลย ดีมากจริงๆ ใคร คือมีคนบอก ก็มีกันแดดอยู่แล้วค่ะ มีกันแดดอยู่แล้วค่ะ แต่ไอซ์บอกว่าใช้ด้วยกันสองตัวได้ และไอซ์ใช้เป็นประจำด้วย ใช้คือ อ่ะ ไอซ์ใช้หกแปดลงไปแล้วใช่ไหม ไอซ์ก็ใช้ตัวนี้อีกนะ บางวันที่ออกไปออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช้แบบใช้คู่กัน แล้วก็ใช้สลับบ้าง แล้วก็ใช้คู่กัน ดี ดีมากบอกเลย อ่ะ ต่อมากันแดดสองตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าหน้ากล่องเขียนไม่เท่ากันตัวนี้ออกมาหลังจาก อ่า เป็น เป็นกล่องเก่าอะค่ะ มันก็เลยยังไม่ได้ปรับว่าเป็น ห้าสิบ อะไรเงี้ย แต่ว่า เอส พี เอฟ ในห้องแลบเหมือนเดิมค่ะ ได้ หกสิบแปด ตัวนี้ได้ ห้าสิบ ตัวนี้เป็นกันแดดสีขาว ก็คือใคร อ่า เขาเรียกว่ากันแดดหน้า หน้าใสอะ ก็คือใช้แล้วมันก็จะใสขึ้นด้วย แล้วก็ปกป้องผิวจากแดดด้วย แล้วตัวนี้เป็นกันแดด หกสิบแปด จะเป็นสีเบจ ไม่ได้ผสมรองพื้นนะคะ เป็นสีของสารสกัดข้างในเลย สวัสดีค่ะพี่นุช ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ไอด้วยนะคะ เออ แล้วคนที่ว่าดูออนไลน์เห็น เห็นไอเนี่ย สั่งได้นะคะ ตัวเนี้ย สิบ กรัม สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ไม่แพง เพราะว่าของเราไม่เหมือนของคนอื่นนะ คือของเราใช้นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ คือเราออกแบบมาให้ใช้ได้นานนะคะ คือจุ่มไปหนึ่งครั้งนะคะ เอานิ้วจุ่มแตะไปหนึ่งที แล้วก็แตะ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 ให้ทั่วหน้าก่อน ให้ทั่วหน้าก่อน อันนี้คือเทคนิคของ Itanic นะคะ แล้วก็ทาวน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 ให้ทั่วหน้า อันนี้จบแล้วก็ใช้ได้ประมาณสามเดือน สองถึงสามเดือน สามเดือนอะไอ้ว่าเคยใช้สามเดือนกว่า แล้วก็คือดี อันเล็ก ตอนนี้ใช้แต่ใช้อันใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าขี้เกียจแกะบ่อยๆ ขี้เกียจเปิดบ่อยๆ แล้วก็ใช้คู่กันกับ เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่ง เอส พี เอฟ เท่ากับกี่นาทีคะ ตอบกันมาหน่อย หนึ่ง เอส พี เอฟ เท่ากับกี่นาที เดี๋ยววันนี้ยังไม่บอกเลยว่าแจกอะไร แล้วแจกใคร แจกทำไม แจกยังไง ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวไออาจจะมีแบบถูกใจแล้วก็แจกนะ โอเค หนึ่ง เอส พี เอฟ เท่ากับกี่นาทีคะ พี่น้องค่ะ กี่นาที คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ต่อมาเลยก็คือ Sunscreen Sunblock Foundation ตัวนี้เหมาะกับคนที่มีอายุ แล้วก็มีฝ้า แล้วก็อยากจะปกปิดนะคะ แล้วแต่ข้อแม้ของการใช้ตัวนี้คือว่ายังไงเราก็ต้องใช้ต้องใช้ cleansing ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผสมรองพื้น ตัวนี้ผสมรองพื้น มีคนชอบใช้เยอะมากเลยนะคะ แบบว่าบางคนติดการแต่งหน้า แล้วก็แบบอยากใช้แบบที่มันเหมือนมีรองพื้น ตัวนี้จะผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้จะผสมรองพื้น ตัวนี้ใช้ได้นานเลยกันน้ำด้วย เป็นสีเบจค่ะ ลองนะคะ อ่า ใครมาอีก พี่ทิพย์ สิบห้า นาทีค่ะ ถูกต้อง เก่งมากเลย พี่ทิพย์ใช้กันแดดตัวไหนอยู่คะ กันแดดของเราอะมีประสิทธิภาพดีมาก แล้วเป็นของที่ดีมาก แล้วใช้แล้วแบบหน้าเงามาก ไอชอบมากเลย โอเค ตอนนี้มีคนดูอยู่ สี่คนนะคะ อันนี้กันแดดมีใครชอบตัวไหนบ้าง จริงๆมีคนใช้แบบว่าเหมือนไอ้นี่แหละ ก็คือใช้อย่างนี้คู่กันแบบนี้ ไอจะชอบมาก ชอบมากๆนะคะ เราบำรุงเท่าไหร่แต่เราไม่ใช้กันแดดเท่ากับศูนย์นะ แล้วไอ้ก็จะแบบ อืม งั้นพี่เอากันแดดไปดีก่อนก่อน เอากันแดดไปก่อน แล้วก็ตัวอื่นค่อยมาเอาก็ได้ แต่ว่าถ้าใช้ครบๆผิวหน้าของคุณนะก็จะดี ชอบ เอส พี เอฟ หกสิบแปด ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อใยไหมใช่ไหมพี่ขินชอบมาก ไอ้ก็ชอบมาก ชอบมากๆ แล้วก็ใช้ใช้ด้วยกันด้วยบางวัน แล้วก็บางวันก็เอ่อใช้ตัวเดียว หกแปด ตัวเดียว แต่ตัวเนี้ยเนื้อมันจะเป็นน้ำน้ำมากกว่า หกแปด เพราะว่ามันเป็นกันแดดแบบ Amazing เอ้ยแบบ Physical เนาะ แต่อันเนี้ยเป็นกันแดดแบบ เออ กันแดดมีสองแบบ อันนี้เป็นกระจายออก เป็นสะท้อนออก คือพอแดดมาเนี่ย พอแสง ไม่พูดแดดดีกว่า เดี๋ยวคนก็จะแบบ ฉันไม่ได้ออกแดดใช่ไหม ในบ้านคุณเปิดไฟก็คือมี ยู วี แล้วนะคะ ต้องปกป้องผิว ถ้าคุณบำรุงไม่ปกป้องผิวยังไงผิวมันก็ไม่ดีขึ้นนะ โอเค พอเข้ามาปุ๊บ มันก็สะท้อนออก ส่วนกันแดดสองตัวนี้เป็นกันแดดแบบ เคมีคอล ค่ะ ก็คือว่าพอแดดมา ความร้อนมาแสงมา ก็คือกระจาย กระจายแสง กระจายความร้อนให้เป็นอุณหภูมิหรือเป็นอุณหภูมินะคะ ที่ไม่ทำร้ายผิวนะคะ ตัวนี้ ก็เลยใช้ด้วยกันไปเลยนะ ใช้ด้วยกันไปใครบอกว่าเออมีหกแปดอยู่แล้วแล้วซื้ออันใหญ่ไปด้วย ซื้ออันใหญ่ไปด้วยแล้วคือแบบโห เซ็งเลยอ่ะ ใช้นานมากกว่าจะหมด แบบอยากจะลองเปลี่ยนตัวอื่นดูบ้าง แต่ก็ชอบนะ แต่แบบเห็นไอ้แนะนำเนี่ย จะทำยังไงดีอะไรเงี้ย ไอ้แนะนำให้เอาไปเพิ่มค่ะ แล้วใช้ด้วยกัน แล้วใช้สลับกันก็ได้ หรือใช้ด้วยกันก็ได้ ใช้สองตัวก็ได้ หน้าไม่หลอกนะคะ หน้ายังดี แล้วก็คือแบบคุณขับมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกหรือเดินตลาดอ่ะ มันไม่ร้อน มันไม่แสบนะ อย่างเมื่อวานมีลูกค้าคนนึงมาแล้วคือแบบทำหน้าเราก็รู้สึกว่าแสบหน้า ไอ้ก็เลยถามว่าใช้กันแดดไหมอะไรเงี้ย ก็คือไม่ได้ใช้กันแดดนะคะ ก็คือก็ ก็ต้องแนะนำคุยกันว่า อืม กันแดดอะมันสำคัญ เพราะเขาทำงานนอกบ้านแล้วมีการห่อหน้า ก็คือว่าใครนะคะที่ทำงาน ต้องออกแดดต้องอะไรแบบนี้แต่ว่ามีการห่อหน้าทั้งแบบปิดหน้ามันจะยิ่งทำให้หน้าเราร้อนระอุความร้อนมันร้อนระอุมันไม่ใช่แค่แสงเดียวที่ทำร้ายผิวแล้วนะคะความร้อนด้วยฉะนั้นความร้อนทำร้ายผิวแล้วก็ทำให้ผิวของคุณเนี่ยเป็นฝ้าแล้วก็รอยด่างดำไม่จางลงสักทีนะคะพี่นุชเท่ากับยี่สิบนาทีหรอสิบห้านาทีไม่ใช่หรอพี่นุชสิบห้านาทีมั้ง เดี๋ยวขอหาหาข้อมูลหน่อยแต่ข้อมูลที่ไอ้มีอยู่คือสิบห้านาทีนะ โอ้แต่ยี่สิบนาทีอาจจะถูกไอ้อาจจะผิด ขอดูหน่อย เหมือนมีคนมาเดี๋ยวถ้ามีคนมาเดี๋ยวไอ้ต้องไปก่อนนะคะ วันนี้ใครใครเคยใช้กันแดดของ Itanic บ้างคะว่า ตัวไหนที่ดีแต่ถ้าแนะนำไอ้ก็ให้แนะนำเป็นแบบ แนะนำใช้อันเล็กๆลองใช้ดูก่อนแล้วก็คือชอบก็ค่อยขยับขยับก็ได้ค่ะ ไอ้ว่ายี่สิบอ๋อความรู้ สิบห้าถึงยี่สิบโอเคถูกต้องทั้งสองคนเลยนะคะไอ้ว่าแหละว่าทำไมถึงแบบว่ามีข้อมูลอยู่ว่าสิบห้านาที โอเคนั่นแหละก็แสดงว่ายิ่ง เอส พี เอฟ มากก็ยิ่งดีนะคะ อืมพี่นุชเก่งมากเลยมีความรู้มากเลยสิบห้าถึงยี่สิบนาที โอเคค่ะ ใครยังไม่มีกันแดดรีบมานะคะรีบมาใช้นะคะ รีบมาใช้นะคะป้าติ๋มยังอยู่ไหมคะ ป้าติ๋มยังอยู่ไหมคะป้าติ๋ม เดี๋ยววันนี้ขอจับฉลากนะคะ ไอจะแจกกระเป๋าอีกแหละ หนึ่งใบ อ่ารอเพื่อนมาก่อนเดี๋ยวเขียนชื่อลงไปก่อนคนที่มา ขึ้นว่าผู้แชร์นะคะก็มีพี่ทิพย์ นะคะพี่ทิพย์ พี่นุชนะคะ พี่ทิพย์พี่นุชพี่ชินอย่าลืมป้าติ๋มอยู่ป้าติ๋มแชร์ด้วยค่ะมันยังไม่ขึ้นผู้แชร์ อ่าเดี๋ยวขึ้นก่อนนะคะว่า ป้าติ๋มยังอยากได้กระเป๋าไหมคะเพราะป้าติ๋มได้ไปแล้วอะแต่เดี๋ยวไอ้ก็แจกอีกแหละ ได้ไหมขอแจกแจกซ้ำได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวเขียนชื่อก่อนเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะคะเล่นเกมเล็กๆน้อยๆใครที่แบบ เพื่อนยังไม่เข้ามานะคะไปสะกิดเพื่อนมาเลย ไปสะกิดเพื่อนมาเลยขอคำถามเกี่ยวกับกันแดดหนึ่งคำถามค่ะ มีใครมีคำถามไหมคะ เกี่ยวกับกันแดดเกี่ยวกับกันแดด โอ้ยวันนี้ก็พูดนานเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะมาเลยค่ะพี่ทิพย์นะคะไอเขียนชื่อลงแล้วนะคะทิฟฟี่นะคะ ทิฟฟี่ต้องอยู่นะตอนไอเขียนชื่อถ้าไม่อยู่ก็คืออดอ่าพี่ทิพย์หนึ่งคน นี่นะคะ ไอ้วางไว้ก่อน ต่อมาป้าติ๋มนะคะ สำเนียงผู้ระยะให้คนอื่นบ้างเอาจริงหรอ แต่เขียนไปก่อน เผื่อได้นะคะ เผื่อได้ เผื่อได้เอาไปให้ เอาไปให้น้องเจน อุ้ยแต่ไอ้ว่าไม่พอนะป้าติ๋ม เพราะว่าป้าติ๋มอะเงินเยอะ เดี๋ยวต้องเอาไปใส่ เอาไปใส่เงิน ป้าติ๋มเอาไปใส่เงิน คราวที่แล้วไปไม่พอ เดี๋ยวไปใส่เงินเพิ่มนะ อ่ะ ป้าติ๋ม นงนุชนะคะ พี่นุชนะคะ เดี๋ยวไอเขียนชื่อให้ พี่นุชยังอยู่ไหมคะ เอกพันธ์กุล นี่ พี่นุช อ้าว กันแดด จริงจ้ะใช่ป้าติ๋ม ไม่พอใส่ตังค์ เดี๋ยวต้องเอาไปอีก ตังเหลือ เดี๋ยวต้องเอาไปอีกไปใส่ตังค์ อ๋อ วันนี้หวยออกหรือยัง ไม่รู้ วันนี้คือเป็นวันที่ลูกค้าแบบว่าไอ้นี่มาก มาแป๊บๆ เพราะเขาไม่มีเวลา อ่า สามท่านนะคะ เดี๋ยวไอ้จะจับหนึ่งรางวัลนะ แต่ขอย้ำเรื่องกันแดดอีกทีนะคะ ใครที่ซื้อครีม Itanic ไป ซื้อไปแล้ว เอ่อ ไม่ได้ซื้อกันแดดนะคะ รีบกลับมาซื้อนะ รีบกลับมาซื้อ รีบกลับมาซื้อ เพราะว่ามันสำคัญมากกับผิว ใช้บำรุงเท่าไหร่ แต่ไม่ใช้กันแดดก็ไม่มีความหมายนะคะ เรามีหลายตัวให้คุณเลือก มีหลายราคาด้วย เอส พี เอฟ หกสิบแปด ตัวเนี่ย ตัวที่เป็นกระปุก เอส พี เอฟ หกแปด ห้าสิบ เนี่ย มีเล็กกลางใหญ่นะคะ เล็ก สามห้าเก้า กลาง ห้าร้อยเก้าสิบ ใหญ่ เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ใช้ได้นาน แล้วก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ใครมาอีกไหมคะ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวไอเขียนชื่อจับฉลากแจกกระเป๋าหนึ่งใบ เร็ว ต้องอยู่ด้วย ต้องอยู่ใน live ด้วย แต่ไอเขียนชื่อไปแค่สามเองจับแล้วนะ เดี๋ยวจะไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้ามาค่ะ เดี๋ยวมีลูกค้ามา สามท่านนะคะ จบแล้วนะ จบแล้วนะ สามค่ะ สามท่านนะ สามท่านนะ เด็กๆหายไปไหนหมด เด็กๆ อ๋อ เด็กไปเข้าค่าย เมื่อกี้มีคุณพี่ พี่ของน้องที่มารักษาสิวอยู่ที่นี่ มาซื้อครีมให้น้อง แล้วก็บอกว่าอืม วันนี้เด็กๆมีเข้าค่าย อาจจะไม่ได้มาร่วมสนุกกับเรานะคะ เสียใจด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะได้กระเป๋าไป กระเป๋าไปใส่เงินกันนะคะ โอเค พี่ทิพย์อย่าลืม อย่าลืมทักไอด้วยนะคะ คราวหน้าได้มาสมิลกี้ที่ว่าได้ฟรีไป พี่ทิพย์ยังไม่ได้เอาไปนะ โอเค ไอจับแล้วนะ หลับตาก่อน มาแล้วค่ะ อ้าวพี่ทิพย์ค่ะ พี่ทิพย์ได้กระเป๋าอยู่ไหมคะ อยู่บอกว่าอยู่นะคะ ถ้าไม่อยู่ไอไม่ให้นะ เร็วอยู่ไหมคะ อยู่ไหมคะ หนึ่ง นับถึงสิบนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ถึงสิบแล้วไม่คอมเมนต์คือ รางวัลเปลี่ยนไปให้คนอื่นนะคะ คนอื่นกดไลค์กดแชร์ยังทันนะคะ เพราะว่า เขาไม่ไม่มา confirm หก เจ็ด แปด พี่ทิพย์อยู่ไหมคะ ใครจะมานวดหน้ามาร์กหน้านะคะ จองคิวกันมาได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น นวดบำรุง นวดเจ็ดขั้นตอน สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ โอเค แล้วก็มาร์ก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แปด อันนี้ อันนี้พูดคั่นเวลาให้แล้วนะ เก้า พี่ทิพย์ไปไหนคะ พี่ทิพย์ค่ะ อยู่ โอเค พี่ทิพย์อยู่นะคะ ไว้วันหน้านะคะ มาใช้บริการที่ร้านแล้วก็อย่าลืมนะคะ มาร์คมิลกี้ของพี่ทิพย์กับกระเป๋านะคะ ของพี่ทิพย์นะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าใครที่ยังไม่ได้ใช้กันแดดนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็ ดูตอนต้นเลย เกี่ยวกับกันแดดว่าจะอันไหนเหมาะกับผิวของคุณนะคะ ได้เลย เดี๋ยวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ